ผิดละรวยนะ
เขาว่าให้หยุด
สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ค่ะ เอ่อ ตอนนี้เรามาพักที่รีสอร์ท อะไรนะหมวย ชื่อรีสอร์ทว่าอะไรนะ
อ่า ไม้งาม
ไม้งามรีสอร์ทที่
อ่าหนองหนองหนองกี
หนองหนองกี่นะคะ อันนี้นะคะ น้ำในซาเล้งแม่ซื้อหนึ่งพันบาท เพื่อที่จะไปไปทำบุญกับหมวยกับบูมพรุ่งนี้นะคะ ร่วมกับพี่บันนี่เฮลแล้วก็ที่อยู่บนรถนะคะ
ก็พูดไปแน่ก็ร่วมร่วมกับยายแน่
ได้เดี๋ยวก่อน
รวมกับคุณยายด้วยเนาะ
อันนี้นะคะ
น้อยใจได้เนาะ
อันนี้คือที่รีสอร์ทฝากร่วมทำบุญด้วยกันนะคะ
ทำบุญร่วมกันค่ะ
นะ ทำบุญร่วมกันนะคะ นี้คือน้ำจากที่รีสอร์ทหลายแพ็คอยู่นะคะ หลายแพ็คนะ
ก็ก็ก็ยายรวยหน่อย
ฮะ ยายน้อยใจ อ๋อ ยายร่วมห้าร้อยบาทนะคะ แม่อีกห้าร้อยบาทนะคะ แล้วก็
ห้าร้อย
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปซื้อนมเปรี้ยวอีกหนึ่งพันบาทนะคะ
เปรี้ยว เดี๋ยวอาจจะมี
มาเฟียก็สิเอาน้ำเพิ่นบ่นั่น
เอ่อหนึ่งพันบาทนะคะ จากพี่วัฒนาโออิชินะคะ
มาเฟียก็จะเอาน้ำเพิ่น
มาเฟีย
แล้วเราน่าจะมีซื้อเยลลี่หรือไม่ก็
มาเฟียก็เอาไป เอาไปด้วย
เอ่อสาหร่ายนะคะ
เบิ่งแน่เบิ่งแน่น่ะเธอเธอเธอเบิ่งเด้อ
เอามาเฟียไปด้วย
มาเฟียเหรอนี่ สมชื่อมาก ตะย่าน
เพิ่นเฟีย
ขนได้เลยค่ะ
ไป
อันนี้เจ้าของรีสอร์ทนะคะ มาดามค่ะมาดาม
ใส่แอปเนี่ยจ้ะใส่แอปบ่
เออเธอว่า
คำว่าใส่แอปบ่เล่นนำเด้
มาดามบอกสวย
บ่ต้องใส่แอปดอกค่ะ
มาดามบอกแอปแอป
ให้มันหูไปเลยว่าคนสีนี่มีเงินบ่ได้บ่มีเงินบ่ได้
คนคนแบบนี้ต้องรวย
นี่ค่ะ
บ่ใส่แอปแต่บ่เล่นนำเด้บ่ใส่แอปอุ้ยก็บ่เคยงามเนาะก็อยากงามเนาะ
มาดาม
เนาะ
อืม
คนงามแบบนี้ล่ะคนงามบ่ได้
บ่เป็นหยังหรอกค่ะ
จ้ามันงามทั้งในเนาะแม่
แต่งซื่อ
เฮางามใจค่ะ
เนาะ
เฮางามใจ
ค่ะ อันนี้ก็บุญมาฮอดกันแล้วก็ขออนุโมทนาสมทบน้ำกันเนาะแม่เนาะอืมตั้งบักไกลนึงยังได้มาพ้อกัน
ค่ะ ค่ะ ฝากรีสอร์ทหน่อยค่ะ ชื่อรีสอร์ทว่าจั่งใดอยู่ไสค่ะ
ไม้งามรีสอร์ทจ้าอยู่อำเภอหนองกี่นี่จ้า ก็เป็นขอขอบคุณหลาย ๆ ที่มีโอกาสได้รู้จักกันได้บุญมาร่วมกัน
อันนี้พนักงานต้อนรับติค่ะ
เฟียอย่างเดียวมาเฟีย
มาเฟีย
มาเฟีย ไปเฮาบ่เนี่ย ตัว
รีสอร์ทเพิ่นก็น่าอยู่ค่ะ
จ้า
อันนี้รีสอร์ทคืนละเท่าไหร่ค่ะ
ขึ้นละหาร้อยค่ะ
คืนละห้าร้อยโอ้อันนี้
แต่นาสิแห้งจังน้อยอ่ะนี่นาแรงเนาะค่ะแต่มันหน้าฝนนี่ก็สิเย็นซุ่ม
ค่ะ อยากรีวิวห้องให้เบิ่งอยู่ค่ะ แต่ว่าตอนนี้ป้าถอนอาบน้ำแล้วก็
ๆคันผู้ใดมาทางนี้ก็มาแวะทางนี้เด้อก็บอกเพิ่นแน่
เรากำลังสิออกมาเปลี่ยนเสื้อผ้าค่ะ ห้องแอร์ค่ะ ห้องแอร์เย็นๆ ที่นอนแบบเตียงคู่เตียงเดียวก็มีเด้อค่ะ
ไปเออเฮาเอาไป
ใช่ค่ะ อันที่ถ่ายคลิปนี่บ่แม่นหยังเด้อค่ะ อันเอาเปรียบเพิ่น
หายตั้งพุ่น
เอาเปรียบเพิ่นบ่ยอมขนน้ำค่ะ ขอบคุณเจ้าของรีสอร์ทหลายๆเด้อค่ะ ร่วมทำบุญนำกันค่ะ กับยายค่ะ น้ำนี่ของหนูห้าร้อยของยายห้าร้อยค่ะ แล้วก็มีของรีสอร์ทของเจ้าของรีสอร์ทนะคะ เอามาซอยอีกหลายแพ็คค่ะ หลายแพ็คแม่เอาขึ้นก่อนแล้วค่ะ
เนี่ย เอาคนดำเขาก็อยากขาวเนาะมันว่ากระดาษ
แม่นเนาะเออ
พูดแล้ว ให้มาก็อยากขาวเนาะ
บ่ต้องไปเครียดกับความงามดอกค่ะ
เนาะ
เฮามีความสุขซื่อๆนี่ก็คนอิจฉาหลายแล้วค่ะ
แม่น โอ้ยเราคนบ่แต่งซื่อเนาะ
อุ้ยทางในก็งาม
เบิ่งหน้าเลาแหน่เลาเลาแม่นคนหน้าบูด
อืมล่ะ
อุ้ยเขาจะหา
ใช
อืม
ทิปเราได้นี่
่
อืมแน่แน่แน่
หาทิปปีนี้ได้แม่นี่
นั่นยังสวยอยู่เลย
หาทิปเราได้นี่
นั่นยังสวยยังสวย
บ่บอกก็บ่รู้เดะค่ะ
แม่น คิดว่ามันสามสิบปลายไปนี่
แม่นว่าสิแม่นส่ำๆกันพู้นแหล้ว
อ่า
หามาทายเอาสิ
พันหนึ่งพอดีวันนี้
พันหนึ่ง
อันนี้จ้า
แม่จ่ายหนูจ่ายแล้ว
ว่า
เจ้าต้องเอามาจ่ายข่อยหรือไม่อย่างนั้นก็เงินห้าร้อยของเจ้าก็พรุ่งนี้ก็ไว้ซื้อเจเล่หรือว่าอันนั้นก็ได้
เอาไหนเขาทาย
ยายพรุ่งนี้ยายเอาตังค์ห้าร้อยอันนี้
ก็ก็ก็พอดียังไม่พอดีกับไอ้ไอ้ไอ้ผ้านั่นไง
แอบไปขโมยผ้าพันคอที่บ้าน
ใช่
เอาให้ญาติ
เขาไม่จับก็ไม่ก็ว่าบุญแล้ว
<laughs> ไม่เป็นไรถ้าอย่างนั้น
อันยังว่า
ตังยายหนึ่งพันบาทนี้นะยาย ยายเอาไปซื้อ เออเดี๋ยวพาไปซื้อของทำบุญให้น้อง
อ๋อ
วันจันทร์วันเกิดน้อง
มาที่ละน้อยอืม
อ๋อ
ยายเอาตังค์นั้นน่ะ ไปซื้อของทำบุญให้ให้วันเกิดน้องวันวันจันทร์ที่เจ็ดแล้ววันที่แปดก็ แม่ได้ไปศาลนะคะ
บอกมันก็งามมันก็ติดเนาะ
ค่ะค่ะค่ะ
เก็บตังค์ไว้เอาไว้ซื้อของ
เพิ่นแม่น่ะ
จ้า
ทำบุญให้น้องเลย
แม่เข้าเลยกันให้บ้านแม่แม่แม่กลับมากล้องมากลับมากล้อง
จ้า <laughs>
มาเอาแม่ทายน้ำเพิ่นแน่
เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ทำไว้เท่านี้นะคะ
ให้แม่ปะ